จำต้นทองอุไรได้ไหมครับ ที่ผมถ่ายคลิปก่อน วันนั้นมีมาตัวเดียว แต่วันนี้มาเป็นฝูงเลยครับผม เพียบ นะครับ นี่ครับผม เต็มเลยครับ ผึ้ง นะครับ <laughs> นั่งดูตัวตั้งเมื่อวานเลยดูเป็น วันๆเลย แต่ผม เนี่ยครับผม ผึ้งทั้งนั้นเลยครับผม แต่ที่ผมเห็น นะครับ นี่ครับผม บินไปนี่ครับผม คิดว่าผึ้งต้องอยู่แถวนู้นแน่นอน เพราะว่าลูกชายเข้าเวรกลางคืนบอก ผึ้งมาเล่นไฟ นะครับ เต็มเลยครับผม เดี๋ยววันนี้จะลองตามดูครับ ว่าจะเจอป่ะ นะครับ ถ้าเจอก็จะเห็นนะครับผม นู่นครับบินไปงูนครับผม ทางนู้นจะเป็นศูนย์วิจัยอ้อย เป็นป่าอ้อยเล็กๆครับผมนี่ครับ เป็นพุ่มไม้เยอะครับผม ไปครับ เดี๋ยวขอตามครับผม หลังจากดูตัวกินดอกทองอุไรนะครับผม
เขาให้
มาเจอนี่ครับผม
เลย
พอดีเจอ FC เจอก่อนครับผม เลย เราก็ไม่ได้นะครับผมแต่ก็ดีใจด้วยครับผม
โห ย ทำไม
นู่น FC ผม
ดีใจอะไรอ่ะ
นะครับ ยืนอยู่นู่น
มีแต่เสียใจ
เขาจะกำลังจะตีแล้ว นี่เจ้าตัวเล็กครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> เอ๊ะตอนนี้ผมเคยตีกับ พี่พานมังกรไปนะครับผม ต้นสะเดาครับผมจำได้ไหมครับ ในคลิปครับผม ว่าน้ำก็พอได้อยู่เลยครับผม
พ่อเดี๋ยวมันจะตามเราไปถึงจักรยานไหมน่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะหมาหน้าบวมนะ
เราก็หลบเขาที่เรามากางเกงขาสั้นด้วย แต่
ทำครบไหมน่ะ
พี่เขาก็ ใส่กางเกงขาสั้นเหมือนกัน โอ้โห ไปเดี๋ยวคอยดูตอนเขาเอาลงมาครับผม
ส่วน
เดี๋ยวผมไปรออยู่นู่นเนาะข้างหน้าเนาะ น่ะรอทางนู้นเนาะ ครับผม เดี๋ยว ไปครับผม ตีลงมาแล้วครับผม
นี่เกสร
แก่ครับผม
เกสรหนูขอเฮ้ยมันจะไป
น้ำประมา
<laughs> เข้าเป่าเลย
เกือบขวดได้แล้ว
ณขวดครับผม นะครับ นี่ครับผม
ครับ
<laughs> ช่างต้ม อะไรเกสรเนี่ย
เกสร
ตันเดะ
โอ้เกสรตันเตะเลยครับผม
ขโม ยนี้ไปเปล่าโคตรหนักอ่ะอุ้ย น้ำร่วงเนี่ย โอ้โห
โอ้น้ำแดงแป๊ดเลยไอ้นี่น้ำมัน ดอกอะไรเนี่ย
มันไม่ใช่ดอก
น้ำสีแดงครับผม
นี่เปล่า ไอ้ต้นไม้ราดนี่
ไอ้ดอกพวกนี้มันก็ออกแล้วเนี่ย
น่าจะใช่แล้ว
เนี่ยเต็มหมดเลย
ไอ้ ผักบุ้งช้างอะไรนะ
เฮ้ยไป
ผมไม่ได้มานานแล้ว
โดนเยอะไหมน่ะ
ไม่โดน
อ๋อไม่ต่อย
ต่อยแต่ไม่โดนมันต่อยหมวกเฉยๆไอ้ต่อยไอ้หมวก ถุงรั่วไง
อ่ะไปครับผมเดี๋ยวไปด
จะไปูดูอีกหลัง
อีกหลังครับผม
นี่ไงต่อยคามือเลยแฮ่ล้อเล่น
<laughs> ไอตัวเล็กนี่มันแสบนะเนี่ย
บอกให้ไปช่วยถือถัง
ไปครับ นี่อีกหนึ่งรังครับผม
เต็ม
ตรงนี้อาจจะเต็มเลยครับผม นะครับ เดี๋ยว <laughs> เขาเจอไว้ไม่ใช่ผมเจอนะ <laughs> เขาพามาดูเขาจะตีเลยนะครับ เจ้าเลยป่ะ
จัดเลย
อ่ะจัดเลยครับผม
ยังไม่ทำครบเลยผม
ไป
หนูก็ยังไม่ได้ทำเลย
เดี๋ยวรอให้เขาทำครบก่อน ทำครบเสร็จแล้วคอยดูนะครับผมดูตอนขึ้นเลย อ่ะขึ้นแล้วครับผม
เอาหนูอีกอะ
รอรับเลยนะ
ตอนนี้ ผม อยู่กับ กล้องอยู่ครับผมเดี๋ยวจะเดินออกนะครับนู่นครับผึ้ง ก็พอได้ครับผมอาจจะเต็มแผ่นครับผม
จับไอ้โร อะไรอะ
นู่นครับคนขึ้นครับผม
จำได้ไหมมีไอ้ดอกสีเสื้อ
แม่เราไม่เห็นเองซะ
เสื้อสีชมพูอะ
<laughs> ไปครับผมเดี๋ยวผมขอหลบก่อน
ลุงจำได้ไหมอะ
ตัวออกก่อน
อย่าลืมกล้องนะ <laughs> เอากล้องติดไปด้วย
เอาลังนั้นมาเอาไว้ ปล่อยมันไว้ปล่อยมันเอาไว้เอาไว้ เพราะ เอา
ไป
อุ้ยเชิงใช้ได้เลย
หวงเชิงหวงเชิง
ไม่ไหว โอ้โหมึงใส่เท้ามึงก็เดินยากใจเลย
ได้
<laughs>
โอ้โหอ่อนเกิน ปล่อยไปดีกว่าครับ เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วครับผมดูครับ อันนี้รังเก่าที่ตีมาอ๋อน้ำนี่ น้ำหัวน้ำก็พอได้ครับผมรังอ่อนครับผมยังไม่มีตัวอ่อนครับผม
จะได้ จะตัดมาก็
เอ๊ะดูพึ่งพลาดกันซะแหละหาว่าเต็มแผ่นของ
โอ้โห จะตัดมาก็จะได้
<laughs> นี่ คนตีสุดยอดครับนุ่งเกงขาสั้นขึ้นเลยยอมนะครับ <laughs> ไปครับผมคลิปนี้
อ้าวไป
ขอจบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปตีพึ่ง สวัสดีครับ
<laughs> ไปครับผม